สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ ว้ายคือว่าวจังซี่เนาะบัดตานี่ เส้นทางที่แตกต่างสื่อกระทิงดุแชโยโรสุดช้ำใจเลือกเงินซบแมนยู โดยพลาดซบราชันซึ่งสวนทางมาสตันตูโอโนที่ทำฝันเป็นจริง ว้ายคือว่าวจังซี่พี่น้องว้ายว่าวไปทุทีบเนาะบัดตานี่ ความผิดพลาดครั้งใหญ่เลนี่โยโรนะครับกำลังค่าตัว59ล้านปอนด์ของแมนยู โดยตกเป็นข่าวว่าเขาเสียใจอย่างสุดซึ้งที่ตัดสินใจปฏิเสธเรอัลมาดริด วงการลูกหนังต้องจารึกกับเรื่องราวของสองดาวรุ่งอนาคตไกลที่เลือกเดินบนเส้นทางที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเมื่อสื่อดังของสเปนอย่างดิวซ่าเซลเทลได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวสุดช็อกว่าเลนี่โยโรประกหลังดาวรุ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุ่มเงินมหาศาลถึง 58.9 ล้านปอนด์คว้าตัวมาจากเลวกำลังรู้สึกว่าเขาได้ทำผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตในอาชีพการค้าแข้งที่ย้ายมาซบแมนยู โอ้ยบอกปอบมึงเอ้ยแมนอีหลีอยู่บอกครับพ่อแม่พี่น้องหรือสื่อมัน เขียนออกมาให้เขาผิดกันนี่โอ้ยบอกปอบมึงเอ้ยกูอยากกระทืบสื่อสเปนเนี่ย รายงานระบุว่าเรอัลมาดริดนะครับคือทีมที่ต้องการตัวโยโรอย่างจริงจังเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วแต่ประกันหลังชาวฝรั่งเศสกลับเลือกเม็ดเงินมหาศาลจากแมนยูซึ่งหลังจากผ่านฤดูกาลแรกที่ไม่น่าประทับใจนักทั้งจากปัญหาการบาดเจ็บและฟอร์มการเล่นแหล่งข่าวยังอ้างว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดสำหรับโยโรคือความรู้สึกที่เสียใจที่ไม่ได้ตอบรับข้อเสนอจากมาดริดแต่เลือกเงินมาซบแมนยู ในขณะที่โยโรกำลังจมอยู่กับความเสียใจทางฝั่งฟังโกมาสตันตูโอโนกองกลางอัจฉริยะในวัย 17 ปีจากลิเวอร์พูล กลับกำลังจะทำความฝันให้เป็นจริงด้วยการย้ายซบเรอัลมาดริดในเดือนสิงหาคมนี้ แม้จะได้รับความสนใจอย่างหนักจากแมนยูเช่นกัน มาสตันตูโอโนนะครับได้สัมภาษณ์อย่างชัดเจนถึงการตัดสินใจของเขาว่านักเตะทุกคนฝันที่จะลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลและเรอัลมาดริดมันกำลังจะเกิดขึ้นกับผม เรอัลมาดริดคือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเป็นทีมที่คว้าแชมป์มากที่สุดในยุโรปนักเตะทุกคนต้องการไปที่นั่น นักข่าวเกรแฮมเบลลี่เสริมว่าแม้แมนยูจะสนใจจริงจังแต่เรอัลมาดริดคือตัวเลือกอันดับหนึ่งเสมอโดยพวกเขาได้ใช้ซานติอาโกโซลารีตำนานของสโมสรและทีมชาติอาร์เจนตินาเป็นตัวกลาง สำคัญในการผลักดันอยู่นี้จนสำเร็จ เรื่องราวของทั้งคู่ได้สะท้อนเห็นถึงแรงดึงดูดอันมหาศาลของสโมสรอย่างเรอัลมาดริด ที่บางครั้งมีอิทธิพลเหนือนักเตะมากกว่าข้อเสนอทางด้านการเงินที่สูงกว่าจากสโมสรได้อย่างชัดเจนนะฮะโอ้ โอ้ยอย่าสิหาเว้าไปตัวเทียบถ้าฤดูกาลหน้าแมนยูคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมึงสิเว้าแนวใดบักโยโร โอ้ยพึ่งย้ายมามึงก็สู้ในตี ถ้าเป็นเรื่องจริงนะฮะแต่ถ้าทางฝั่งสื่อสเปนเขียนมาแบบนี้นะฮะโอ้กูอยากกระเทือบสื่อสเปนเด้พี่น้องก็เอาเป็นว่าฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับข่าวนี้นะฮะก็ตั้งใจเตะละนาทีมึงบักโยโรได้ค่าเหนื่อยตั้งแพงเอาสู้เข้าไปพี่น้องเอ้ย สถานการณ์พลิกพิษ FFP บีบโรม่าขึ้นบัญชีขายเอนดิก้าเปิดทางแมนยูพร้อมทีมในพรีเมียร์ลีกรุมถึง พลิกสถานการณ์โรม่ากับลำจากที่เคยยืนกรานนะครับไม่ขายจำใจจะต้องขึ้นบัญชีขายอีวันเอนดิก้าประกันหลังตัวหลัก ตลาดการซื้อขายนักเตะร้อนรุ่ขึ้นมาอีกครั้งในทันทีหลังจากที่เคยยืนกรานว่าจะไม่ปล่อยตัวออกจากทีมแต่ล่าสุดสถานการณ์ทางการเงินบีบคั้นจากกฎ Financial Fair Play หรือ FFP ทำให้โรม่าจำใจจะต้องกลับลำประกาศพร้อมไปตัวอีวันเอนดิก้าประกันหลังกการออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ การตัดสินใจครั้งนี้เปรียบเสมือนการเปิดประตูให้ยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังต้องการแนวรับคนใหม่เข้ามาแทนที่จอห์นนี่อีแวนและวิกเตอร์ลินเดลัฟเข้าสู่สมรภูมิการแย่งชิงลายเซ็นอย่างเต็มตัวโดยมีคู่ปรับร่วมลีกอย่างอาร์เซนอลและนิวคาสเซิลจับตามสถานการณ์ไม่วางตา หัวใจในแนวรับที่โรม่าจะขาดไม่ได้เอนดิก้าในวัย 25 ปีคือหัวใจในแนวรับของทัพหมาป่าแห่งกรุงโรมอย่างแท้จริงการันตีด้วยสถิติการลงสนามถึง 51 เกมในทุกรายการเก็บ 19 คลีนชีทและยังเติมเกมรุกด้วยผลงาน 1 ประตูกับ 2 อาซิสต์และที่สำคัญกว่านั้นก็คือผู้เล่นเอาท์ฟิลด์เพียงคนเดียวของทีมที่ลงเล่นเต็ม 90 นาทีในทุกนัดของลีกนับตั้งแต่ปี 2004 ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นถึงความสำคัญของเขาได้เป็นอย่างดีนะครับ ทำไมโรม่าต้องขายคำตอบคือ FFP สาเหตุสำคัญที่ทำให้โรม่าต้องตัดสินใจปล่อยเพชรเม็ดงามรายนี้มาจากแรงกดดันของกฎ FFP ที่บีบให้สโมสรต้องสร้างกำไรจากการขาย Capital Gains ให้ได้อย่างน้อย 12-13 ล้านยูโรและเนื่องจากเอนดิก้าย้ายมาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวการขายเขาในราคาที่สื่ออิตาลีคาดการเอาไว้ที่ประมาณ 35 ล้านยูโรราว 1,390 ล้านบาทนั่นจะทำให้โรม่าได้รับกำไรเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะและจะแก้ปัญหาสภาพคล่องได้ในทันที ส่วนแมนยูสนใจจริงแต่ยังรอจังหวะแม้ปีศาจแดงจะสนใจในตัวกองหลังทีมชาติไอวอรี่โคสต์รายนี้ แต่กลุ่มอินีออสนะครับยังไม่ผลีผลามโดยมีเป้าหมายหลักก็คือการคว้ากองหน้าระดับโลกเป็นระดับแรกตามมาด้วยกองกลางทำให้ดีลของเอนดิก้ายังคงต้องรอจังหวะที่เหมาะสมอย่างไรก็ตามในโลกของฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้หากปีศาจแดงสามารถระบายผู้เล่นส่วนเกินและมีงบประมาณเหลือพอในช่วงท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะดีลของเอนดิก้าอาจจะกลายเป็นไพ่ใบสุดท้ายที่น่าจับตามองอย่างยิ่งนะฮะ สะเทือนตลาดแมนยูเล็งทุ่ม85ล้านปอนด์ล่าวันคิดเปเชเผยเปิดฉากคุยเบื้องต้นกันแล้วว้ายจังสีนะแม่ บิ๊กดีลแห่งอนาคต แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตกเป็นข่าวนะครับเตรียมทุ่มเงินมหาศาลถึง85ล้านปอนด์ประมาณ 3,900 ล้านบาทเพื่อล่าลายเซ็นวารานซาอีสเอเมรียอดดาวรุ่งของเปเชปารีสแซงต์แชร์แมง กูถามก่อนมึงเอาเงินมาแต่ใส่ วงการฟุตบอลยุโรปต้องจับตานะฮะแมนยูสโมสรยิ่งใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกำลังวางแผนเมกะโปรเจกต์เขย่าตลาดการนักเตะซัมเมอร์ด้วยการล็อกเป้าไปที่วารานซาอีเอเมรีกองกลางอัจฉริยะของปารีสแซงต์แชร์แมง แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือหลายสำนักนะครับรวมถึงแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวและทีมทอล์กรายงานตรงกันว่าปีศาจแดงกำลังเดินเรื่องอย่างจริงจังในเดี๋ยวนี้ และเริ่มเปิดฉากคุยกับเอเย่นต์ของนักเตะแล้วเพื่อประเมินความเป็นไปได้ทั้งหมดในการดึงตัววันเดอร์คิดทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้มาบัญชาเกมในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ซาอีเอเมรี่นะครับได้รับการยกย่องจากกูรูหนังทั่วยุโรปว่าเป็นดาวรุ่งที่ไร้ขีดจำกัดและมีโอกาสก้าวขึ้นไปคว้ารางวัลบัลลงดอร์ในอนาคตได้ถือว่าเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพยุคใหม่ของสโมสรแมนยูเพื่อเข้ามาสร้างมิติใหม่ในแผงมิดฟิลด์ร่วมกับแข้งดังอย่างบรูโน่ เฟอร์นันด์สและคาบี้เมโน อย่างไรก็ตามภารกิจนี้ไม่ง่ายนะจ๊ะเมื่อเปเชซึ่งมองว่าดาวเตะรายนี้คือหัวใจสำคัญของทีมในระยะยาว ได้ตั้งค่าตัวไว้สูงถึง85ล้านปอนด์เพื่อกันท่าทุกสโมสรที่สนใจ อีกทั้งสถานการณ์การเงินของแมนยูที่ต้องปฏิบัติตามกฎ PSR อย่างเคร่งครัดอาจทำให้พวกเขาต้องปล่อยผู้เล่นบางคนออกไปจากทีมซะก่อนจึงจะสามารถทุ่มเงินก้อนโตขนาดนี้ได้แฟนบอลปีศาจแดงคงต้องตามลุ้นกันแบบห้ามกระพริบตานะครับว่าบอร์ดบริหารสโมสรสามารถหาทางปิดดีลที่ซับซ้อนและมีมูลค่ามหาศาลนี้ได้สำเร็จหรือไม่นะฮะซึ่งข่าวนี้แอดมินก็กำลังว่าจะไม่เอามาเล่าให้ฟังนะครับแต่แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวแล้วก็ทีมทอล์กเสือกรายงานตรงกันนะฮะกูก็เลยขนคิงลูกหยาบหยาบห่วยมันอาจจะมีมูลความจริงครับพ่อแม่พี่น้องเพราะแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะฮะเป็นสื่อโดยตรงของแมนยูเลยทีเดียวนะครับอ่ะก็มันก็คือดอกครับพี่น้องอันสื่ออันเล็กหน่อยวันเดอร์คิดนะครับแต่ว่าค่าตั๋วมันก็แพงแต่ละครับพี่น้อง ด่วนเลิกสนใจแล้วแขวเหม็นคักสวยแต่รูปจูบไม่หอมแขวกระบ่แปงแขวกระบ่ล่างเผยบุคคลสำคัญทำให้เฮียมูนะฮะเปลี่ยนใจไม่เอาซันโชจากแมนยู โอ้ยบักปอบมึงเอ้ยควรพิจารณาเลยเด้อบักซันโซไผกะบ่เอามึงบัดนี้ สวยแต่รูปจูบไม่หอมนะครับแขวเหม็นคักว่าสันเผยบุคคลสำคัญที่ทำให้มูรินโญ่กุนซือดังเลือดฝอยทองเปลี่ยนใจไม่เอาจาดันซันโชแล้วจากแมนยูแม้ฝีเท้าดีนะฮะ สวยแต่รูปจูบไม่หอมแขวเป็นแมงเผยบุคคลสำคัญที่ทำให้โชเซ่มูรินโญ่ผู้จัดการทีมคนดังชาวโปรตุเกสของเฟเนบาเช่ทีมในลีกตุรกีเปลี่ยนใจไม่เอาจาดันซันโชปีกขวาจากอังกฤษจากไปแสดงแมนยู ทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและฝีเท้าดีก็ตาม ตอนนี้บุคคลดังกล่าวที่ทำให้โจเซ่ มูรินโญ่เฮียมูใส่เกียร์ถอยไม่เอาเจดอน ซันโชนั่นก็คือรูเบน อโมริมกุนซือเพื่อนร่วมชาติเพราะตัวของโจเซ่ มูรินโญ่ได้ติดต่อไปหารูเบน อโมริมเพื่อพูดคุยเรื่องของเจดอน ซันโชเพื่อสอบถามว่าสาเหตุใดแข้งรายนี้จึงไม่ได้มีแผนการทีมของอโมริมแม้มีฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมมากๆซึ่งทางโจเซ่ มูรินโญ่เองก็ได้รู้จักปากรูเบน อโมริมว่าสาเหตุหลักๆดังกล่าวนั้นมาจากที่ดาวเตะในวัย 25 ปีไม่มีความมุ่งมั่นไม่มีความเป็นมืออาชีพมากพอนั่นทำให้มันตรงกันข้ามกับตัวของโจเซ่ มูรินโญ่เองที่ต้องการนักเตะที่มีทัศนคติที่ดีเป็นหลักแถมมันยังแขวเป็นหูมันก็เลยจูบบ่หอมครับพี่น้องสวยแต่รูปจูบบ่หอมเหม็นปากนั่นเองโอ้ยแอดมินบอลเลนเดอร์ ก็ต้องบอกว่าโอ้โห อันรูเบน อโมริมเจ้าก็เว้าโพดเนาะกำลังสิขายเพื่อเอาเงินก็เว้าให้มันดีกว่านี้แน่พี่น้อง ยังไงแล้วแต่นะครับเฟเนบาเช่ไม่สนใจแล้วนะครับเหลือแค่ยูเวนตุสนะครับตอนนี้ นี่คือส่วนข่าวแมนยูนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 29 มิถุนายนนะครับส่วนดีลของเอ็มบิโมนะฮะเบรนฟอร์ดตอนนี้นะฮะโกงกันสุดๆเลยนะฮะค่าตัวนะฮะแต่ล่าสุดนั้นนะครับทางฝั่งเอ็มบิโมประกาศชัดนะครับไปแมนยูเท่านั้นเหลือตอนนี้นะครับแมนยูนะฮะจะจ่ายค่าตัวยังไงนะครับก็ต้องลุ้นกันแต่ว่าน่าจะปิดดีลกันได้แน่นอนอีกสักพักเอ็มบิโมเหมือนกับสิอันขอขึ้นบัญชีขายครับบ่ไปซ้อมเดี๋ยวบัดตอนนี้อันเขาทางเลยครับแมนยูบัดตอนนี้ก็รอลุ้นกันนะครับไม่อยากอยู่แล้วเอ็มบิโมนะฮะบักเบนฟอร์ดมันก็คักเนาะโกงคักโกงแน่อัน10 20 20ก็เอาพี่น้องโกงให้มันได้นะครับ ก็มันจะไม่ได้อยู่แล้วไงก็ต้องโกงให้มันได้สุดๆไปเลยนะฮะนี่คือข่าวแมนยูแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีฮะ